สวัสดีครับ ผมครูชิงวพัฒน์เครือวัลย์ครูผู้สอนรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนตาคงวิทยารัชมังคลาภิเษกครับ ผมเชื่อว่า สุขภาวะที่ดีของนักเรียนนะครับ ต้องเริ่มต้นจากการปฏิบัติจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญานะครับ ผ่านกิจกรรมที่เรียบง่ายและสม่ำเสมอครับ
ในทุกคาบเรียนผมให้ความสำคัญกับการสร้างพฤติกรรมสุขภาพที่ดี เริ่มตั้งแต่การอบอุ่นร่างกาย การออกกำลังกายตามวัย การเล่นกีฬาอย่างเป็นทีม และการรู้จักผ่อนคลายจิตใจด้วยการนั่งสมาธิ สามถึงห้า นาทีทุกวัน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การดูแลร่างกาย ควบคู่กับการดูแลจิตใจ ซึ่งส่งผลให้นักเรียนหลายคนเริ่มมีสมาธิมากขึ้น ใจเย็นขึ้น และรู้จักควบคุมอารมณ์ตนเอง ผมยังเน้นการทำกิจกรรมกลุ่ม เพื่อให้เกิดความสามัคคีและสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อน สิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดคือการได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวนักเรียน บางคนที่เคยขี้อายก็กล้าแสดงออกมากขึ้น บางคนที่เคยหงุดหงิดง่ายก็เริ่มมีวินัยและใจเย็นขึ้น และที่สำคัญพวกเขาเริ่มเห็นความสำคัญของสุขภาพของตนเอง ในระหว่างการจัดการเรียนการสอน ผมออกแบบกิจกรรมให้หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เคลื่อนไหวอย่างมีความสุข กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมสุขภาพร่างกาย ยังช่วยให้นักเรียนเรียนรู้การทำงานเป็นทีม รู้จักความรับผิดชอบ ความมีวินัย และที่สำคัญคือได้เรียนรู้ว่าสุขภาวะไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เริ่มได้ที่ตัวเราเอง สุดท้ายนี้ผมเชื่อมั่นว่า ครูไม่ได้มีหน้าที่แค่สอนเนื้อหาในตำรา แต่ต้องสอนด้วยหัวใจ ให้เด็กๆเติบโตอย่างมีคุณภาพทั้งกาย ใจ และปัญญา ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้ทำหน้าที่เล็กๆที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของนักเรียนครับ